ฮัลโหล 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experiences Channel นะฮะ เดี๋ยวเกม Counter Strike เช่นเคย แล้วก็ อ่ะ ก่อนจะจบ Season นะครับ เราก็จะมาเปิดเผย ทีมที่เอาไว้เล่นกันนะครับ ที่ผมเอาไว้เล่นนะ พอดีเพิ่งจะ ได้ทีมแบบดีๆ เมื่อวานเลยนะ ก็ยังพอมีเวลาอีก 2 วันนะครับ ในการเล่นเนาะ ก็เพื่อนๆก็สามารถลองเอาไป เล่นตามดูได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้เหมือนกันไหมนะแล้วแต่คน แล้วแต่ตัวละครแล้วแต่ของนะครับ ก็ เป็นทีมที่เพื่อนๆในช่องช่วยกันจัดขึ้นมานะฮะ อ่ะ เราไปดูกันเลยนะครับ โอเค มันเป็นทีมที่เอาไว้ผมเอาไว้ไต่ตั้งแต่ 4700 ยัน 5,000 เนาะ แล้วก็เพียงพอละที่ 5,000 นะฮะ ตัวทีมเนี่ย ตัวทีมนะครับ เริ่มจากยานนะฮะ ยานเป็นเกรฟเกาะเนาะ ตอนแรกใช้ ไอเนี่ย อะไรวะ ยานใบ้อะ New Ohio นะ แล้วก็ ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ ไม่ค่อยเข้ามือนะครับ ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นเกรฟเกาะเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ทีมดีกว่าครับ ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นจะดีกว่า แล้วก็ตัว โอเปอเรเตอร์เป็นซิกมานะครับเลเวล1เท่านั้นเอง นะไม่มีปัญหาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ เราเริ่มด้วยทับหน้านะครับ นายุบินนะครับ เดี๋ยวไล่ตัวละครก่อนแล้วค่อยไปดูของกันแล้วกันนะ เป็นนายุบินนะครับ Striker นะฮะ มาเจอที่เอามาลุยเป็น 3 ตัวนี้นะครับ เนื่องจาก cost น้อยมากๆนะครับ เลย ดีมากๆนะครับ เป็นลินชีเอ็นนะครับลีฟอันเลนแล้วก็ไอซ์ไวนะฮะ ค่อนข้างถึกใช้ได้อยู่นะ 3 ตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาเป็นคิมโซบินนะครับ ไหนๆก็ buff ก็เลยมาใช้ แต่ถ้าใครมีทหารตาแดง ผมว่าทหารตาแดงก็โอเคนะ แต่มันอาจจะบางไปนิดนึง นะครับทหารตาแดงก็ปืนกลอ่ะใช้ได้เนาะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ซอยุนของเรานะฮะ ตอนนั้นยัง106อยู่เลยนะ ก็ขึ้นได้นะครับ มีหมวดคลังนะฮะ เอาไว้ทำ quest ให้เสร็จ เนาะ ทำ quest ซิกมาเนี่ยให้เสร็จนะครับ แล้วก็เซียวหลินเอาไว้เติม damage ทิ้งท้ายนะครับ แต่แนะนำว่าถ้าลงเซียวหลินเนี่ยควรจะลง ท้ายๆเกมละ จะดีกว่าครับหมายถึงว่าช่วงที่เขาใช้ skill ยานฝั่งตรงข้ามไปเรียบร้อยแล้วเราค่อยลงเนาะ โอเคนะครับ มาดูของกัน เนื่องด้วยผมใช้เก็บเกาะแล้วมันได้ damage ลด 20% เนี่ย ของผมเลยไม่ได้ full ขนาดที่แบบว่า ต้องเลือดล้วนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เลือดหลบนะครับ แต่ถ้าใครมีเก็บ pot นะครับ เก็บ pot เก็บที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะก็ใส่เลือดล้วนได้เลยนะครับ จะดีกว่าด้วยซ้ำเนาะ โอเค ก็ 2 ชิ้นนี้ เป็น skill haste นะฮะ แล้วก็อีก 2 ชิ้นเป็น ground race นะครับ หลินนะครับ ใส่ cooldown เช่นกัน ก็พยายามหาอะไรที่มันค่อนข้างถึกให้น้องหน่อยแล้วกัน แต่ก็เป็น skill haste ให้หมดเลยเนาะ มันจะได้ไวๆนะครับ ส่วนลิบันเลนเน้นถึกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัวอะไรนะ substat อะผมก็เน้น skill haste เช่นกันนะครับ มันจะได้ใช้ skill ไวๆแต่อันนี้ก็ เอาเท่าที่มีมาใช้แล้วกันนะฮะ การป้องกันไกลแล้วก็การ ground raise ได้ด้วยนะครับ อ๋อใช่ใช่กดนี้ให้ดูดีกว่า stat ประมาณนี้นะครับ ก็ไล่ๆไป ฮารินนะฮะ skill haste เยอะมากนะครับ ริปเลน skill haste ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ค่อนข้างถึกเนาะ ตัวต่อไปนะครับ น้องแฝดก็เป็น skill haste นะครับ เป็นของที่เหลือมา แต่น้องค่อนข้างถึกอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้ คิมโซบินนะครับ ผมใส่ตีไวนะฮะเนื่องจาก มันยิงรัวมากแล้วก็ค่อนข้างแรง กับ สายโล่เลยมากเลยทีเดียวเนาะ โอเคแล้วก็มาถึงซอยุนเรานะครับ ซอยุนเราก็ใส่ cooldown ล้วนนะครับ อันนี้ผมยังแปลงหา cooldown ไม่ได้นะ หมดตัวไปประมาณ 500 กว่าใบแล้วแม่งยังไม่ไปไหนเลย ได้ Defender Damage มาก็เอามาใช้ก่อนนะครับ แต่ก็ดีนะ ยิงนายูบินตายไวขึ้นเลย เยอะมากเลยนะฮะ อันนี้ก็ cooldown เนาะ นี่ก็ cooldown เช่นกันนะครับ ต่อไปหมวดคังก็ เน้นเป็น ยังไงดีอะ โจมตีแล้วก็ตี Ranger นะครับเผื่อเอามาสไลด์ให้โดน ชื่ออะไรวะซอยุนนะก็จะได้ทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงสไลด์พวก snipe ก็น่าจะเอาอยู่อยู่แล้ว แล้วก็เซรินนะครับเป็น crit damage ล้วนนะครับ อันนี้ก็ตี defender แรงตี striker แรง crit damage อันนี้ก็ crit damage เช่นกันนะครับ crit damage ค่อนข้างเยอะนะเซรินผม148นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่า เอามาสัก 5 เกมแล้วกัน ไล่จากที่ 5,000 ลงไปเลยนะครับ หรืออาจจะเอาเกม ที่แบบเจอกับที่แต้มสูงๆแล้วกันนะ อ่ะทีละเดี๋ยวสลับสลับไปแล้วกันนะครับ โอเค ทีมนี้นะครับ line up เหมือนกันเลย เขา มีตัวโล่เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งเรา มีหมวดคังมาแทนเนาะเราไปดูวิธีเล่นกันเลยนะครับ เอานายูบินขึ้นเนาะ เราเอานายูบินเป็นทับหน้านะครับ เพราะว่าเรามีตัวโล่ตัวเดียว เดี๋ยว quest มันจะไม่เสร็จเอาถ้าเราเอาหลิงจีเอ็นขึ้น เผื่อนายูบินไม่ออกเราจะยุ่งนะฮะ แล้วก็ ลงนายูบิน ลงหลิน แล้วก็พยายามขุดหาซอยุนให้เจอนะครับ เขาลงเมื่อไหร่เราก็ลงเมื่อนั้นนะ หรือจริงๆถ้าเราครบ10ก่อนเราก็ลงได้เลยนะครับไปถึงแต้มเนี่ยนะ แล้วเราก็ลงหลินต่อทีนี้เนี่ยเราจะขุดหา ซอยุนมาเราก็ต้องเอาตัวเลยลงก่อนก็ผมเอา ริปเลนลงมาช่วยนะครับแล้วก็ซอยุนลงตรงหน้านี่เลยนะ เพื่อให้มันปาดให้ครบนะครับไม่ต้องไปลงหลังๆนะลงให้มันปาดให้ครบเลยนะ แล้วเราก็ได้เกาะด้วยนะครับ กระตุกกระตุก เขาก็ลงบ้างนะฮะแต่ไม่น่าจะปาดมาถึงซอยุนเรานะ แอบกระตุกเล็กน้อยนะฮะ แล้วเราก็ลงแบบทับหน้าไปเสริมช่วยนายูบินเนาะเพราะว่าทับหลังซอนยุนเรา ไร้กาดอยู่แล้วนะครับ พอเขาใช้อันติยานแล้วเราลง เจอหลินได้นะ แล้วก็พอเรารู้สึกว่านายูบินเราใกล้ตายเราดองคอร์สนะครับรอลงนายูบินเนาะ แต่ว่าหลินมัน ใช้อันติได้พอดีเราก็เลยลงได้เลยนะครับ แล้วเราก็ค่อนข้างทีมค่อนข้างนำแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยไปตามโปรนะ ถ้าหลินเราตายเราเห็นหลินอยู่ในช่องตัวละครเราลงหลินก่อนเลยนะครับลงหลินก่อนลงตัวอื่นเนาะ เพราะหลินมันให้คอร์สคืนมา1หรือ2นี่แหละมันคุ้มกว่าเยอะนะครับ ประมาณนี้ คอนเซปต์การลงก็แบบนี้เลยนะครับสไตล์เดิมสไตล์เดียว ไม่ได้ผมไม่ได้เปลี่ยนสไตล์เลยนะ เหมือนเดิมนะครับถ้าโชคดีหลินก็จะอยู่ในมือนะฮะแล้วก็ขุดหา ซอยุนถ้าซอยุนไม่ขึ้นมือนะครับจริงๆเราลงคิมโซบินไปทำ damage ก่อนได้นะ เราจะไม่เอาหลินลงหน้านะครับเราจะต้องลงหลินด้านหลังเสมอนะครับเราไม่เอาหลินมาแทงเนาะ แต่ซอยุนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลงไปปาดได้นะ
감당할 수 있나요?
ช่วงนี้มันกระตุกนะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันเขาลงมาบ้างนะครับ
Aggressive mode.
ก็ค่อนข้างแออัดกันอยู่ข้างในนี้เช่นกัน เรา ดูอย่าลืมดูเลือดนายูบินเราด้วยนะ ถ้านายูบินเราจะตายอะไรเงี้ยเราเอาลงนะครับ แต่นี่หลินเราตายไปแล้วเราลงหลินก่อน ก็เติมคอร์ส แล้วก็ลงนายูบินต่อนะ อ่ะฮะ ประมาณนี้นะครับ อย่าให้ซอยุนของเราเจ็บปวดไปเยอะกว่านี้ แล้วก็ลงตัวแท้งไปช่วยนายูบินนะฮะ ยิ่งนายูบินของเราอยู่ในสนามนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ พอเราลงซอยุนได้เนี่ย เราเน้นหน้าเยอะๆเยอะๆหน่อย แถวหลังไม่ต้องลงเยอะมาก ลงแถวหน้าให้เยอะเข้าไว้นะครับ อัตราส่วนแถวหน้าต่อแถวหลังก็เป็น2 ต่อ 1เนาะ ประมาณนี้ โอเค สัก5เกมนะครับ สัก5เกม เกมที่3แล้ว อันนี้ซอยุนขึ้นก่อนนะครับ มัน ค่อนข้างดีนิดนึง คือเราสามารถเลือกได้ว่าลงนายูบินก่อน แล้วลงซอยุนเลย แล้วค่อยให้ลงริเบเลน แล้วค่อยไปหา ตัวปืนตัวอื่นมาขุด หรือว่าเราจะลงซอยุน เอ้ย เราจะลงนายูบินพร้อมกับ ริเบเลน แล้วก็ค่อยเอาซอยุนลงก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย ตอนนี้ผมเห็นเสี่ยวหลินเข้ามาไงผมเลย เดี๋ยวเอาเกาะให้นายูบินเราก่อนเนาะ ค่อนข้างเจ็บเหมือนกันนะ ริเบเลนเราตายแล้ว ช้าไปนิดนึง
그게 뭐죠? 한 방 먹겠다.
ยกได้ก็ยก แล้วลงหลินมาเก็บเกต เพิ่มเกต แล้วก็ลงแถวหน้าต่อ ทีนี้เนี่ย นายูบินเราใกล้ตายแล้ว เราเก็บเกตไว้ลงนายูบินเนาะ
수 있나?
เราพยายามฆ่าเซียวหลินเขาด้วย
한 방.
skill แม่งเต็มจออ่ะ ทีนี้เนี่ย เราก็ ทยอยลงหน้าเพิ่มนะ เพราะหน้าเราหายไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็มีหลินก็ลงหลินนะครับ แล้วก็ลงเติมหน้าเข้าไปอีก หรือถ้าหน้าเราคิดว่าเยอะแล้วเราก็ลง อะไรนะ แถวหลังมาเติมได้นะครับ อย่าง เซียวหลินอะไรเงี้ยก็เติมได้นะ เห็นไหมหมวดคลังมีประโยชน์นะเมื่อกี้เอามาไถเซียวหลินหน่อยนึงแล้วก็เซียวหลินก็โดนอันติของซอยุนตายนะครับ ฝั่งเขาอะนะ อ่ะ3ละ ต่อไปใครดี อันนี้ สองคนนี้แล้วกันนะ 4-5 นะครับ มีแพ้บ้างนะแต่ก็น้อยมากนะฮะ มีเพื่อนๆให้กำลังใจกันด้วยแหละ ขอบคุณเพื่อนๆในช่องมากนะครับผม โอเคเราก็ลงนายบินลงหลินชีเอ็นนะฮะตามสเต็ป อีกตัวหนึ่งก็รอดูว่าจะขุดขึ้นไหม อย่างเงี้ยขุดไม่ขึ้นนะครับเราลงคิมโซบิน หรือ เจียวหลินไปก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้คิดอะไรอยู่ถึงลงเซียวหลิน <laughs> แต่ก็สร้างเกาะได้พอดีนะครับ แล้วก็เก็บคอร์สรอดองรอ ซอยูนอเวกแล้วเนาะตัวคีย์นะฮะ ลงมาปาดซอยุนเราลงมาปาดไอ ชื่อเลยวะซินเวียเขาตายพอดีนะเนี่ยเราเห็นนายูบินเราใกล้ตายเราเก็บคอร์สดองรอไว้เลยนะครับ ตอนนั้นแช่ลิซาเบธอ่ะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะผมเลยเปลี่ยนเป็น หมดคลังนะ work กว่า <coughs> แถวหน้าพวกปะทะหน้าเราถึกค่อนข้างถึกด้วยแหละ เลยโอเคนะครับ เฉียวฉินนำปี๊ดครี ส่วนใหญ่ทีมก็จะคล้ายๆคล้ายๆกันหมดเลยนะอันนี้มี อะไรนะยูมินาด้วยนะ แต่เรามีเซียวหลินเราก็เลยไม่กลัวเท่าไหร่นะอันนี้มือป๊อกมากเลยนะครับนายูบินหลินชีเอ็นแล้วก็ซอยุน เราไม่รีรอนะคอ10เราก็ลงนะครับ แล้วก็ลงหลินต่อตามระเบียบ รอเขาใช้ skill เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยลง ซอยุนต่อ เขาลงมาสไลด์เราไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไปเราก็ เตรียมตัวลงเซียวหลิน พอ3ดอกน้องก็นอนนะครับ เขายกเราก็ยกนะ ลงหลินเรื่อยๆนะครับ หลินคอยลงเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราต้องการให้น้อง cooldown แล้วก็ ulti ไวๆนะครับ นี้เข้า concept ว่าหน้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ หน้าเราดีมากๆนะครับ มี นายูบิน มีลิเปนเลน น้องแฝด แล้วก็ อะไรวะ หลินชีเอ็นนะครับ ก็จะสบายไปกว่าครึ่งนะฮะ ตัวหลัง damage เราก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว ตัวซอยุนอเวกก็ชิวๆไปนะครับ โอเค ก็สำหรับทีมนี้เล่นได้ของ week นี้ก็คงประมาณนี้นะครับเหลืออีก2วันก็สู้ๆนะทุกคนนะ ไปให้ถึงฝั่งฝันนะ ถ้าคิดว่าถึงจุดที่ตัวเองพอใจแล้วก็พอนะครับ อย่าไปฝืนขยับไปต่อแล้วกันนะ มันจะ ลงแล้วหัวร้อนเปล่าๆนะ โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะถ้าชอบนะ แล้วก็สนุกกัน เยอะๆนะครับเพื่อนๆ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ